สนับสนุนโดย Corolla Altis So Excited ความเร้าใจที่เราเลือกเอง Canon อี โอ เอส ห้า ดี เอส กล้องดิจิตอลระดับ ห้าสิบจุดหก ล้านพิกเซลจาก Canon ปตท ดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่ ยี่สิบหก การจะถอดหรือไม่ถอดยศตำรวจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นเรื่องที่ยืดเยื้อยาวนานมาพอๆกับความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยนะครับ ผ่านมาแล้วเจ็ดปี และผ่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้วแปดคนครับแต่ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้า แต่ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เราคงจะเห็นการตัดสินใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในเร็วๆนี้ บ่ายวันอังคารนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทุกหน่วยงานที่มีบทบาทและอำนาจตัดสินใจ จะประชุมร่วมกันอย่างเป็นทางการเพื่อหาข้อยุติว่าสามารถถอดยศตำรวจของทักษิณได้หรือไม่ ถือได้ว่าเป็นการเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุดหลังจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งสัญญาณที่ถูกตีความว่าจะไม่มีการตัดสินใจใดๆก่อนการเกษียณของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง คดีนี้ผ่านมือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้วแปดคนแต่ยังไม่มีข้อยุติแต่อย่างใด และดูจะเงียบหายไปจนกระทั่งทักษิณให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีใต้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและพูดพาดพิงถึงองคมนตรีว่าเกี่ยวข้องกับการยึดอำนาจของคสช.คำพูดของทักษิณถูกมองว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คสช.เลิกคิดเรื่องการปลองดองกับอดีตนายกรัฐมนตรีจนถึงขั้นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรส่งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความว่าทักษิณกระทำผิดกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง การเสนอถอดยศทักษิณอยู่ในอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ดูเหมือนไม่มีผู้บัญชาการตำรวจคนไหนยอมตัดสินใจ ทั้งทั้งที่คณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาลได้ยืนยันอย่างน้อยสองครั้งว่าสามารถทำได้เพราะความผิดในคดีที่ดินรัชดาที่ทำให้ทักษิณถูกตัดสินจำคุกสองปี พลตำรวจเอกสมยศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันอ้างว่าจำเป็นต้องใช้ความรอบคอบถึงแม้คณะกรรมการพิจารณาถอดยศทักษิณได้เสนอให้ถอดถอนแล้วก็ตามท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ากำลังพยายามยื้อเรื่องนี้ แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามาดูแลเรื่องนี้ก็ชัดเจนว่าต้องการเห็นข้อยุติโดยเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นในการประชุมที่จะมีขึ้นในบ่ายวันอังคารนี้พลเอกไพบูลย์ต้องการได้คำตอบจากผู้แทนจากคณะกรรมการกฤษฎีกาและสำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมว่าจะเดินหน้ากับการถอดถอนยศทักษิณหรือไม่โดยพิจารณาถึงระเบียบและหลักเกณฑ์การปฏิบัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ข้อสรุปจากที่ประชุมนี้จะถูกนำเสนอให้พลเอกประยุทธ์พิจารณา พลเอกไพบูลย์แสดงความมั่นใจว่าการประชุมจะมีคำตอบที่ชัดเจน ส่วนตัวเห็นว่าเรื่องดังกล่าวควรจะจบได้แล้วเพื่อจะไม่ได้เป็นประเด็นติดค้าง
ถึงบอกมันมันต้องตอบสังคมไม่ได้ว่าได้หรือไม่ได้ให้มันชัด ไม่ต้องไปกลัวอะไรว่ามันจะต้องตามมาเพราะกฎหมายก็คือกฎหมายกฎหมายไม่เขียนอย่างนั้นนะแล้วคุณจะไปตะแบงได้ยังไงล่ะแต่มันตอบสังคมไม่ได้ว่าช้าหรือเร็วหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่ควรจะตอบในแง่นั้น แล้วตอบให้ชัดว่าได้หรือไม่ได้ เพราะไงกฎหมายมันก็เขียนชัดเจนอยู่แล้ว ท่านเอาเรื่องการขัดแย้งมาพูดเนี่ย ท่านไม่เอากฎหมายมาพูด ไม่ใช่ผมตอบยังไงผมมาพิจในแง่ในแง่ของกฎระเบียบมันทำได้หรือไม่ได้ผมพิจารณาแค่นี้ ผมตอบสังคมแค่นี้ว่าได้หรือไม่ได้
พลเอกประยุทธ์กล่าวในช่วงอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าที่ต้องดำเนินการเรื่องนี้เพราะทักษิณได้พูดในสิ่งที่ทำให้ประเทศเสียหายหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ต้องหาทางว่าผิดกฎหมายตรงไหน
มันทำไมติดขัดตรงไหน ปรากฏว่ากฎหมายตำรวจที่เขียนแล้วเดิมเนี่ยที่เราคิดว่าทำได้เขาเขียนอย่างนี้เขาเขียนว่าเจ็ดข้อที่ทำความผิดเมื่อเป็นตำรวจอยู่ แล้วนี่เขาเป็นตำรวจอยู่ป่ะล่ะ แต่เดี๋ยวไปหาว่าดูจะทำยังไง ทำไม ไม่ใช่ก็เขาเป็นความผิดนี่ก็เป็นความผิดที่ไปพูดจาต่างๆเสียหายอะไรหรือเปล่าเมื่อเสียหายก็ต้องไปหาทางว่าเออมันผิดตรงตรงกฎหมายตรงไหนตามปรากฏว่าอ่ากระแสก็กดดันนะบางทีมันผีผามเกินไปไม่ใช่ผมต้องการช่วยใครช่วยหรอกผมช่วยใครไม่ได้ นะเห็นใจเจ้าที่มาก ทำงานท่ามกลางความกดดันทำงานท่ามกลางความรู้สึก
พลตำรวจเอกสมยศยืนยันหลังการพบกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรว่าไม่ได้ยื้อเรื่องนี้แต่ต้องทำงานด้วยความรอบคอบเพราะมีกฎหมายที่ต้องรอความชัดเจนจากคณะกรรมการกฤษฎีกาอีกครั้งและแสดงความเชื่อว่ากระบวนการจะเร็วขึ้นหลังรัฐมนตรียุติธรรมเข้ามาดูแลเรื่องนี้
สิ่งที่พระท่านนายกรัฐมนตรีมอบให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทำนะครับเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าในวันนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ย ท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย ท่านได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกฤษฎีกา แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมเข้าประชุมเพื่อหารือในประเด็น ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นข้อกฎหมายที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้หารือกับกฤษฎีกา เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้ทำหนังสือฉบับนี้ไปร่วมเวลาก็ร่วมมานานแล้วก็ไม่ได้รับคำตอบวันนี้ท่านจะได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเราจะได้ข้อสรุปเร็วๆเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรเดินไปทางไหน ทำแล้ว เป็นเรื่องที่เราตอบสังคมได้แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ทางความคิดทางความ